สี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรัก อยาก เสนอเมนู แบบ ไก่ ใต้น้ำอบสมุนไพร ให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณนะครับ ครูบาอาจารย์
ขอบคุณใครทำเองเอาครูบาอาจารย์ให้
<laughs> ที่ให้มา
ให้ของขวัญปีใหม่
เพื่อ ให้เราตอบโจทย์
มาซื้อ <laughs> มา มาตอบโจทย์เราเอง
<laughs> ตอบโจทย์เอาเองครับ แล้วก็ มา เท่าที่เห็นแล้วครับ ดีกว่าเราเอาโจทย์นั้นไปตอบโจทย์ที่ผิดนะครับ ตอนนี้เรา ถือว่าท่านฝากการบ้านมานะครับ
<laughs> อืม
การบ้านเราทำ สำเร็จแล้วนะครับ นี่คือการบ้านเรา เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตครับ มีคุณค่าและมีความหมายครับ
กินตูดมันก็
<laughs> อะไรตูดอะไรครับ ตูดอะไร
ตูดไก่ <laughs> ตูดไก่ชอบตูด
<laughs> ตูดไก่ครับ
ชอบตูดไก่แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
จิ้ม นะฮะ
น้ำจิ้ม
สมุนไพรนะครับนี่อบสมุนไพร
อืมมาดูสิทำดูสิ
ไก่ใต้น้ำอบสมุนไพรนะครับ
ทำดูสิว่าจะอร่อยขนาดไหน
นะที่ อี พี สองนะครับ นี่ฮะ
อืม
นี่ครับนี่ฮะ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
ครับผมนี่ สมุนไพรนะครับเนี่ย อ้ำนะฮะ
อืมอร่อย
อยู่กับครอบครัว ที่ไหนจะมีความสุขเท่านี้ อยากหยุดเวลาตรงนี้ไว้แค่นี้เลย
โอ้ยตูดมีน้อยจัง
อือหือ
มีตูดมีตูดน้อยจัง
กลิ่นสมุนไพรนี่สุดยอดเลย สมุนไพรออกเลยเนาะ
อืม
อยากให้ท่านผู้ชมมาลองดูด้วยกันนะฮะ
กินก้นมันว่าอย่างนี้
ครับ เอาเลยครับ
กินน่องกินน่อง
กินน่อง
กินน่องกินน่องแล้วกินน่องแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
อือหือ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ครับ
เด้อใครอยากกิน อื
ต้องลองไปทำดูครับ
ม
ลองไปทำดู
โอ้นุ่มมากอ่ะ
นุ่มมากเลย สามสิบนาทีได้ครับ
อืมสู้ไก่ใต้น้ำดีกว่า
อือหือ
ไก่อบนะมันแห้ง
อืม
ไก่ใต้น้ำนะมัน
ที่ที่แรกว่าจะทำไก่อบนะครับ พอดีว่าไม่มีอุปกรณ์เปลี่ยนเป็นไก่ใต้น้ำนะ
ถ้าไก่อบนะมันแห้งมันไม่ได้สมุนไพร
อืม อืม
ถ้าไก่ใต้น้ำมันได้สมุนไพร
ได้สมุนไพร แล้วแต่สมุนไพรชนิดไหนที่เราชอบกินนะครับ
อืม
เอาใส่ได้เลย
หมักก่อนหมักก่อน
หมักเนาะ
แล้วแต่
อืมมันใส่ แบบเนี้ย
หมักถ้าหมักถ้าหมัก เร็วมันก็ไม่ค่อยอร่อยหมักค่อยๆหมัก
ครับ ค่อยๆหมัก
ค่อยๆขยี้ค่อย
ครับ เพื่อให้สมุนไพรเข้าไปในเนื้อ
ๆอืม บางนิดๆก่อน
ครับ อือหือ
อืม
โอ้ย อยากหยุดเวลาตรงนี้ไว้เลย อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัวเราเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ต้องต้องลองทำเองดูครับ นะต้องลองทำเองดูนะครับว่า มันจะฟินขนาดไหน เนื้อกะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนื้อจ้ะเนื้อค่ะ เนื้อเนื้อตรงปีกนะครับตรงเนี่ย เนี่ยเนื้อเนื้อเลยครับเนี่ยเนี่ยตรงเนื้อเนื้อ เนื้อไก่นะครับ นี่ฮะ อือหืออือหือ ไก่จะเนื้อนุ่มมากเลยนะ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
นุ่มมากเลย
แล้วหอมสมุนไพรด้วย
อืม อร่อยกว่า ไก่ปิ้งอีกไก่ไออร่อยกว่าไก่
อือหือ ถ้าใครเติมเติมน้ำจิ้มก็ได้นะครับ
อืม
นี่ใส่น้ำจิ้มด้วย ใครที่ชอบเผ็ดนะครับใส่น้ำจิ้มด้วย
แต่มันสำเร็จรูปแล้วมันอร่อยแล้ว
อืม โอ้โห ฟินเลยครับพี่น้องเอ้ยไม่เอาเบา
แต่น้ำน้ำในไก่นะมันสำเร็จรูปแล้วมันถูกต้องแล้ว
อืม อือหือ คนที่ชอบเผ็ดชอบอะไรเติมน้ำจิ้มเองเพิ่มเติมนะครับ อืม หรือใครจะใส่ชอบน้ำปลาร้าหรืออะไรสักอย่างนี้ก็ใส่ไปเลยครับนี่น้ำจิ้มครับ ก็กินกับไก่ได้ครับอู้อร่อยมากเลยครับ อู้
หน้าหนาวอย่างนี้เนาะร้อนๆเออ
<laughs> อู้หน้าหนาวเงี้ยอู้ใช้ได้เลยครับ ช่วง เสียดายไม่ได้แนะนำเมนูตอน ปีใหม่ครับ
กินร้อนๆอร่อย
เออคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชนน่องกันนะครับ เดี๋ยวชนน่องกัน เนาะ
อืม
น้องใหญ่เนาะชนน่องกันดีกว่า เดี๋ยวได้ใจเย็น เราไม่ใช่ ไม่ไม่เคยชนแก้วกันนะครับแต่เราจะชนน่องกัน อย่างที่เรียนไปแล้วว่าช่วงปีใหม่ควรทานอะไรที่เป็นสุขภาพนะเพื่อสุขภาพ
เช็ค
ชนน่องกันครับ ขอบคุณลูกสาวด้วยนะครับที่ ส่งอะไรดีๆมาให้เราเยอะแยะมากมาย
เชี
เชียร์
ย
<laughs> เดี๋ยว
อ้ำอ้ำ
ภาพภาพนี้จะถึงลูกสาวลูกสาวจะน้ำน้ำตาไหลตามครอบครัวกับแม่นี่ไว้
อ้ำ
เนาะ แต่ตอนนั้น เนื้อย่างเราไม่ได้กินนะฮะเราเปลี่ยนเมนู
อืม
ใหม่เนาะ อยากให้ครอบครัวกลับมา ครับ ลูกสาวลูกชาย หลาน มาเห็น มีความสุขด้วยกันแบบนี้ มากินด้วยกันเยอะๆตอนนี้เราอยู่กับตากับยายสองคนมันรู้สึกเหงาๆยังไงไม่รู้ ถ้ามี ลูกมีหลานมาด้วยนี่โอ้จะอร่อยมากเลยจะมีความสุขมากกว่านี้เลย ตอนนี้เราอยู่กับตากับยายสองคน โอ้อร่อยมากกัดได้ไหม
อะไร อ้ำ
กัดกัดกัดเลยเนาะ
อ่า
อืม อือหือ อือหือ แบบสมุนไพรออกเลยเนาะ ใช่ไหม
อืม
โอ้เราใส่ซอส
ใส่ซอสแต่ถ้าใส่น้ำจิ้มมันจะไป
เยอะ อืม
อันนี้มันพอดีแล้ว
โอ้แต่ต้องคลุกกับข้าวนะ โอ้เราใส่ซอสเยอะเกินไปหรือเปล่ามันจะออกเค็มๆนิดนึงแต่ต้องคลุกกับข้าวนะถ้าเค็มเกินไปคลุกกับข้าว
ไม่
อือหือ
เรากินแต่ตรงนี้มันพอดีแล้ว
โอ้ตรงนั้นบ่
ถ้าเราตักน้ำจิ้มไปใส่มันจะออกเค็ม
ครับอู้อร่อยมากเลย ฝากไว้ที่นี้นะครับ
เพราะเราปรุงนี่มันพอดีแล้ว
อืมสมุนไพรแบบแบบสมุนไพรออกเลยเนาะ
อืม
อือหือดูดูดูครับแม่บ้าน <laughs> น่ารักอยากอยากหยุดเวลาตรงนี้ให้ทุกท่านได้รับรู้รับชมด้วยกันนะสดับรับชมและสดับรับฟังด้วยกันครับกับไก่ ใต้น้ำอบสมุนไพรครับ เพื่อสุขภาพครับ โอ้เรานึกถึง ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็น หลานนะครับอยากให้เดี๋ยวมีโอกาสเราคงได้ มาร่วม ร่วมกินข้าวด้วยกันเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่าง
ต่างคนต่างมีหน้าที่
อยู่ต่างคน ต่างไปนะครับถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มากินร่วมกันอีกที
อืม
คิดถึงลูกคิดถึงหลานเลย อยู่กับครอบครัวครับ ครับฝากไว้เท่านี้ครับวิถีชีวิตคนบ้านเราครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยกันแล้วกันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ